สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับ Triple Two กันพลานะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา test ปั๊มลมนะครับ สินค้าของลูกค้านะครับอ่ะตัวแรกของคุณวันวิสานะครับ ติดต่อมาใน ไลน์ แอดนะครับ มาลองดูกันเลย เปิดเครื่องนะครับ อ่ะเปิดปลั๊กก่อนลืม อืด เช็คระบบตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ โอเคของคุณวันวิสาทำงานปกติครับ ตัวต่อมา ของคุณ เต้นะครับ ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับ ชื่อใน Facebook ชื่อ I แล้วก็ T A E นะครับ คาคาชินะครับ มา เปิดเครื่อง เช็คระบบตัดการทำงาน โอเคครับ ของคุณเต้ทำงานปกตินะครับ ตัวต่อมาของคุณสุมิตรนะครับ หรือพี่หนุ่มนะครับ ของพี่หนุ่มติดต่อมาใน ไลน์ แอดนะครับ มาเปิดเครื่อง เช็คระบบตัดการทำงานนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ ของพี่หนุ่มทำงานปกติครับ
ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ